สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทางช่องมดมัก Channel นะครับผมช่องมด Channel พร้อมกับช่องของช่างเตานำโชคนะครับผมครับคลิปนี้ครับมาพ้อกันกับแอดมินคือเก่าเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโทรหาคุณพ่อสารคามครับผมงวดที่แล้วนะครับ งวดที่ผ่านมา สดๆร้อนๆนี่นะครับพ่อสารคามให้ชุดเต็มมานะครับเขาทั้งบนเขาทั้งล่างนะครับผมเขาโตตรงๆพร้อมนะครับผมเขาแต่ว่าข้างล่างนี่05มันเป็นตัวกลับนะครับแต่ว่าบนนี่บ่ต้องกลับเลย69ตัวเน้นพร้อมนะครับผมเอาเดี๋ยวขึ้นสถิติไปให้เบิ่งนะครับสถิติอันนี้เป็นสถิติงวดเก่านะครับผมงวดวันที่ 1นะครับผม1เดือนตุลาคม2565นะครับผม เอา นี่แหละ เข้าเต็มๆครับผมพอเพิ่นมาฝันโค้งสุดท้ายอีกนะครับเข้าเต็มๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมเอา FC ท่านใดที่ได้นำพ่อสารคามนะครับก็ขอแสดงความยินดีนำนะครับผม ครับเดี๋ยวคลิปนี้เฮามาตามกันต่องวดนะครับพ่อเพิ่นได้คำนวณสูตรออกมาแล้วนะครับผม เอาสิเป็นตัวใดนะครับเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันพ่อสารคามบอกว่าเฝ้าไปหาจับจองลอตเตอรี่กันไว้เด้อตัวนี้นะครับผมมันอาจจะมาลางอาจจะได้รางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับผมเอา FC ท่านใดที่มีโชคมีลาภแล้วนะครับอย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของเฮานะครับครีมลดฝ้าลดสิวนะครับลดริ้วรอยก่อนวัยนะครับผมใบหน้าไม่กระจ่างใสนะครับครีมของเราช่วยได้ครับผมชุดละ 1,300 บาทส่งฟรีทั้งแบบโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางครับ FC ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องปวดแข้งปวดขาปวดกระดูกนะครับปวดฟันปวดตามนิ้วมือนิ้วเท้านะครับผมแคลเซียมเสริมกระดูกครับผม1กระปุก550 บาทครับผมผู้ใดที่ปวดออดๆแอดๆนะครับผมลุกก็โอยนั่งก็โอยนะครับตัวนี้ซอยได้ครับผมเสริมกระดูกให้แข็งแรงครับ ผู้ใดเฮ็ดเวียกหนักเอาไปกินเบิ้งนะครับผม550 บาทส่งฟรีครับผม FC ท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามเขามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างเลยนะครับเนาะครับเดี๋ยวเราไปโทรหาพ่อสารคามนำกันครับ ครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาโทรหาพ่อสารคามนำกันนะครับ โค้งสุดท้าย เต็มๆครับผมท่านผู้ชมและกาพ่อเพิ่นให้ตองวดมานะครับถือทั้งบนทั้งล่างครับผมโตตรงพร้อมเอาเนาะครับเดี๋ยวเรามาตามตัวเลขต่องวดนำกัน นะครับผมสำหรับ FC ท่านใดที่ นะครับผม สวัสดีครับคุณพ่อ
เออหวัดดีนั่นล่ะ
อันเว้านำ FC อยู่เมื่อกี้นี่ <laughs> ครับผมเอาสำหรับ
เออ
FC ท่านใดที่อยากให้ไปตามแม่หมูโตโคกหรือว่าสำนักใดที่ตัวเลขเขานะครับผมคอมเมนต์เขามาพูดคุยกันได้เนาะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับพ่อสารคามเหมือนก่อนครับในคลิปนี้เป็นจังไดครับพ่อ
เอ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ครับผมเป็นจังไดครับพ่อถือหลายบ่
คือพอว่าล่ะได้ทำชื่อนั่นละตัวละ
ครับผมโอ้ยกับตรงๆทั้งบนทั้งล่างหมู่เนาะให้มาต่องวดก็มีหัวเก่าอยู่
เออนี่
ครับ
ยังว่าอยู่ที่ในตารางนั่น
ครับผม
มือสุดท้ายที่พ่อมุ่งให้ว่าให้ไปหาอันนั่นละ
ครับ
50 เออ
ครับผม มางวดนี้คำนวณไปพ่อวันที่นี่
พ่อก็ได้เฮ็ดไว้แล้วล่ะมันขึ้นนี่ละ
ครับ เฮ็ดไว้คร่าวๆเนาะพ่อเนาะ ครับผม
เฮ็ดแต่ก็เข้า
เป็นสูตร
ถ้าทำถึงเนื้อบ่ล่ะ
ครับโอ้ยได้50น้ำพ่ออยู่เด้
เออ
ได้ลอตเตอรี่2ใบ ครับแต่ว่าใต้น้ำนี่ กะพ่อได้อยู่อ๋อแล้วก็ไปถือเลขหน้าลอตเตอรี่นะครับ2ใบ มันออก996ก็ได้อยู่ครับ สรุปว่างวดนี้ถือกวังเครื่องแสนนี่แหละวังหา6
ว่าเขาก็โทษ
หมื่นนี่แหละครับผม
โอ้ได้ที่
ครับ มันมาได้เลขเล่านำพ่อมาถือเลขเล่านำผมถือเลขเล่ามา3มื้อติดแล้ว
เออใครอยู่
ครับ มื้อคืนนี่ถือทั้งบนทั้งล่างเลขเล่า24กับ59นะครับ เล่าสามัคคีนะครับ
หมู่บ้านนี่เพิ่นก็หมู่บ้านนี่ไอ้ซึ่งมันก็โทรมาอยู่เมื่อคืนเนี่ย
ครับ
เพิ่นก็โทรมาว่าคนถืออยู่ซุ่มหมู่ FC ที่ปล่อยไปนั่นน่ะแม่น
ครับผม
หมดเออ
ครับคุณพ่อ
เช้าเพิ่นก็โทรมาอยู่ หลายคนอยู่
ครับ เพิ่นไทบ้านถือนำบ่ล่ะพ่อมื้อนี้งวดนี้
นะ
ไทบ้านเพิ่นถือนำหลายบ่ครับ
โอ้ถือหลายเนาะลูก
โอ้บ่ถือเปิดบ้านเพิ่นบ่
มันลูกบ่ได้กลับจักเม็ดเนาะ
ครับโอ้ย69ก็บ่ได้กลับ50ก็บ่ได้กลับเนาะ
มื้อเช้าเขามา เขามาหาตั้งหลายคนนี่เนาะมื้อเช้านี่
ครับ ครับ
เขาก็เอาเงินมาจ่ายอยู่นี่น้ำลังเงิน
มีค่าน้ำใจให้เนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับผมเอางวดนี้เป็นจังไดครับผมตัวเลขแนวทาง
ที่แนวทางพอก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะ
ครับ โอ้ยสัมพ่อละพ่อฝันดีเนาะผมก็ฝันดีเด้ งวดเมื่อกี้
เออ
ผมฝัน
คันฝันนะ
โค้งสุดท้ายผมฝันว่าผมได้เห็นเหรียญ5เหรียญ5บาท เป็นสีทองเลย เป็นได้สิฝันคิวครับบ่มันเหรียญ5ก็5อยู่แล้วเนาะกลมๆเหรียญ5ก็กลมๆเนาะก็เป็นศูนย์นั่นแหละก็โอ้ยตรงๆครับ
โอ้ ก็คือจัง พอกันละมื้อสุดท้ายเขาเอาข้าวต้มไม้หาจีบไปเฮ็ดเป็นโคตรมากเลย
ครับ ครับผม
มือก็กำบ่ได้แม่เนาะ
ครับ FC ว่าพ่อฝัน จักเห็นเนื้ออยู่ไสว่าซั่นฟังบ่ทัน
เออ
แต่ว่าพ่อสารคามนี่ฝันแม่นนะครับผมท่านผู้ชม
มื้อที่แรก ฝันว่าไปเอาเนี่ยนี่
ครับ
เอาเนี่ยมือถุงมาเทออกใส่กระด้งเลยเนี่ยกองจุ่มกุ้มนุ่นพอว่าน่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยมาแปดถึงเสียพอถึงมือพอเขาเอิ้นไปกินข้าวพอเลยว่าล้างมือก็เลียดแปดมือพออยู่นั่น
ครับผม
นั่นล่ะ คันฝันนั่นอย่างเงี้ยว่าพอว่าพอถือว่าฝันว่าเลียดไป
ครับ ครับ
ถือมือถือยังนั่นล่ะ
ครับงวดนี้เป็นจังไดครับพ่อเอาตัวเลขของเฮาบัดที่นี่
งวดนี้พ่อก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะ
เป็นสูตรคือเก่าบ่มีจักคู่ครับพ่อ
สูตรคือเก่า12คือเก่านั่นล่ะ
12คู่เนาะครับเนาะ
เลขไว้นั่นก็เข้าหมดนี่บ่เลขอยู่ในตาราง
ครับ
เลขที่บ่มานำกันก็บ่เข้าจักตัวเห็นบ่กะซั่น
ครับ เดี๋ยวสักครู่เด้อพ่อผมเขียนกันพ่อสารคามครับผม เอาดีใจนำคุณพ่อพ่อได้มีค่า อยู่ค่ากินของเฮานี่แหละ <laughs> งวดวันที่16นะครับผมเดือน10นะครับปี2565ครับผมต่องวดของคุณพ่อสารคามครับผมพร้อมแล้วครับคุณพ่อ
เอาเลขในตารางนำบ่
อันเลขในตารางบ่เอาดอกพ่อเอาแต่จับคู่นี่ล่ะเขียนโลด
เอาเลขนำเด้อ
ครับพ่อ
เลขวิ่งนั่นวิ่ง0กับ1เด้อ
งวดนี้บ่ครับ
งวดนี้ล่ะ
วิ่งบนล่างบ่ครับวิ่งบนล่าง
บนล่างคือเก่านั่นล่ะ
ครับผมวิ่งนะครับ บนล่าง บนล่างนะครับผม0กับ1บ่พ่อ
0กับ1
0กับ1ครับผมเน้นให้ตัวใดพ่อ
เนี่ยมันมักซ้ำกันล่ะวิ่งไป 0กับ 1
โอ้ครับ ครับผมมักซ้ำกันเนาะ2ตัวนี้
คือว่างานล่ะพ่อก็ตัดสินใจบ่ถือละมักถึงมักหาถึงมักเจ็ดกันละ
ครับ ครับ ครับผมจับคู่ครับพ่อ
มาจับคู่น่ะมี04เด้อ
04บ่ครับ
02
02ครับ
07
07ครับ
41
41ครับ
43
43ครับ
46
46ครับ
61
61ครับ
62
62
63
สักครู่แล้วพ่อ63ครับ
71
71ครับ
72
72ครับ
73
73ครับผม
เท่านั้นล่ะลูก12ตัวนั่นล่ะ
ครับผม3ตัวบ่มีบ่พ่อ
นี่อยู่พอจับไว้ละคือเก่ามันนั่นล่ะลูกมีหาชุดงวดนี่
ครับผม
มี404เด้อ
404ครับ
904
904
020
020
016
016บ่พ่อ016ครับ
2โอ้0 061แล้วล่ะ
ฮะ
061
ห่วย 061
261
แล้วก็261นะครับเนาะ
เน้นอยู่3หางเน้นอยู่040
ครับ
แล้วก็061
เดี๋ยวพ่อ0ยังเหรอ040กับ061
แล้วก็
040นะครับ061นะครับ
020
ตัวได้อีกป่ะ
02 020
020ครับ
นะเลขสองตัวเน้นไว้นี่ 002
ครับผม 0402บ่พ่อ0402ครับ
4146
4146ครับ
6163
6163ครับ
นั่นแหละนี่ในหัวครั้งอะไรล่ะ
ครับผม เอาวันนี้เฝ้าเอาไปจับจองกันไว้นะครับ FC
แต่ว่า
เพราะว่า ตัวเลขมานี่นารุ่นเลยนะครับ
เบิ้ง แต่ว่าเบิ้งอันนี้ไว้แล้วลอตเตอรี่จักใบแน่
ครับ
ไอ้
เลข3ตัวนี่ป่ะ
บอ41เนี่ย
41หาลอตเตอรี่ไว้ ครับผม เป็นหยังคือว่าต้องหาลอตเตอรี่ไว้พ่อ
พอไว้ ขามันเป็นลางกับดอกที่นึงนะ
โอ้ประธานมันเป็นลางนะครับผมตัวเลขของพ่อกับบนล่างอยู่เลยเด้อล่ะ
แล้วก็บนลางแหละแต่ว่า
ครับ
หาผู้มักลอตเตอรี่แต่ว่า
ครับผม คือยังผมนี่แหละมักลอตเตอรี่
นะแต่ว่าพอว่ามักดอกแต่มันพอมักพอก็ได้หลายใบอยู่นะพอบ่มัก
ครับ ครับผม เอาโอเคครับคุณพ่อขอบคุณแนวทางดีๆครับผมตองงวดลำๆรวยๆไปน้ำกันคือเก่าละพ่องวดนี้
นั่นนะ
ครับผม
นั่นล่ะช่วยเหมือนที่เขาแล้ว
FC หลายคนก็คอมเมนต์ถามหาอยู่เด้พ่อสารคามพ่อสารคามอยู่ นะครับเพราะว่าตัวเลขนี่เขาจังๆเขาคักเขาแน่เขาบนล่างตัวตรงๆบ่ต้องกลับ ครับผมทั้งมาฝันดีแห้งนะครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิตามความฝันพ่อสารคามให้นำ
เลขบนที่ประมาณนำกันจะไปซื้อใส่กันเด้อ
ครับผม
7 กับ8เด้อ
ครับ โอเคครับพ่อ ขอบคุณแนวทางดีๆครับผม
ลางนั่น9กับ8เด้อล่ะ
ครับ9กับ8ไม่มาด้วยกันเนาะครับเนาะ
ลางมันก็ไม่ซื้อเลยคือว่างั้นล่ะบ่มาดอก
ครับ ครับ ครับผมโอเคครับคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีล่ะ
ครับสวัสดีครับ เอานะครับท่านผู้ชมตัวเลขก็ตามที่แปะไว้ให้หน้าจอเลยนะครับผมแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางครับผมสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ